สวัสดีครับวันนี้ผมกับโอ่งนะครับวันนี้รับแลกตัว ของเกม พี บี หนึ่งวันครับ รับแลกตัวของเกม พี บี หนึ่งวัน อ่าแล้วก็ผมจะให้ดูว่าว่ามีปืนอะไรบ้างครับ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับถ้าอยากแลกอะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะบอก อีเมลนะฮะ ในคลิปของคุณ ครับ ถ้าสนใจก็ได้ผมรับแลกแค่ ยศ ยศประมาณ เอ แป๊บนึงฮะรอมันโหลดก่อน โอเคครับมันก็จะเข้ามาแล้วครับ นี่ เข้ามาแล้ว แล้วก็เข้าเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับดูกระเป๋าสัมภาระก่อน นี่ครับคือตัวละครของผม นี่แหละครับ รับแรกแค่วันเดียวนะ นะครับปืน ส่วนตังก็มีอยู่ครับ ส่วนยศนะที่ผมจะขอแลก เนี่ย ยศ เอ่อ อันนี้ฮะสามสามขีดสี่อันหรือไม่ก็เพชรสามอัน หรือไม่ก็ ดาวหรือไม่ก็ไอ้ที่มันเป็นรูปดาวแล้วก็มีหยัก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 เต็มมานั่นแหละผมนะครับรับแรกครับ แค่วันเดียวนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลย นะครับ ถ้าคุณจะใช้ปืนนะฮะให้ใช้ปืนที่ผมใส่นะฮะ ห้ามใช้ปืนที่ผมยังไม่ได้เอาใส่ฮะ เนี่ยครับ ห้ามใช้ครับ นะครับ เนี่ยหน้ากากก็เหมือนกันนะครับ นะครับก็แค่นี้ครับสำหรับ สำหรับการรับแลกตัว พี บี นะฮะ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย